ผมเฮียนุกูลครับ
ได้ยินเสียงคุณพ่อไหมคะ
ผมเป็นตัวแทน
ได้ยิน
ด้อมเฮียหมูสตาร์วาไรตี้นะครับ ซึ่ง การโหวต ไทยรัฐอวอร์ด ผมไม่รู้ว่า รางวัลวันนี้ จะมีไหม ซึ่ง กลุ่ม FC ด้อมเฮียหมู ทุกคนไม่ทราบเลย ทุกคนไม่ทราบเลยว่า จะมีรางวัลแบบนี้เกิดขึ้น แต่ ทุกพลังแรงใจ พลังความรักพลังเมตตา ที่มีให้ ลูกสาวไอ้ต้นข้าว คนนี้ ทุกท่าน ก็ได้สนับสนุน ทุนทรัพย์ มาที่ผมซึ่ง ให้ผม เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ในการโหวต เพราะว่าการโหวตแต่ละครั้ง ราคา1โหวตต่อ6 บาท นะครับ แต่ถ้าโหวต100 ครั้ง ก็จะได้ส่วนลด ทุกท่านก็มีความเห็นว่า มีความไว้เนื้อเชื่อใจผม โอน สนับสนุนมาที่บัญชีผมแล้วผมก็ได้ทำการโหวต ให้น้องมาโดยตลอด จนมาถึงวันที่ 29 ธันวาคม ใช่ไหมครับ พี่สันติใช่ไหมที่พวกเรา พี่หมอ พี่ธีรพงษ์ใช่ไหม พี่อะไรอีกท่านหนึ่งฮะหลายคน ผมขอเอ่ยนาม ท่านที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ FC ที่อยู่ภาคใต้ FC ที่อยู่ภาคใต้300 กว่าคนกลุ่มพ่อเนาะ กลุ่มพ่อมีอยู่500 กว่าคนแต่ FC ที่อยู่ภาคใต้มี300 กว่าคนนะลูก300 กว่าคนที่มีพ่อยุทธ ธนวิทย์ อาจารย์สำราญ นะครับ คอยดูแลเรื่องบัญชี ซึ่งผมไม่ได้ทำบัญชีเอง เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ามาที่ผม ผมให้ อาจารย์สำราญเป็นคนดูแล อ๋อพี่หนุ่มเมืองชนอีกท่านหนึ่ง ที่มารวมกลุ่มกัน